สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่อง YouTube รักบ้านเรา ชาแนล นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องเฮามาไหว้หลวงปู่หมุนนะครับอยู่วัดบ้านหนองหล่มอำเภอวัฒนานคร กับจังหวัดสระแก้วนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มา ฝ่ายกษัตริย์เฮาไปกราบไหว้หลวงปู่พร้อมๆกันเลยครับอันนี้ก็รูปปั้นนะครับรูปปั้นเหมือนหลวงปู่นะครับนี่ ก็มีคนมากราบเคารพกราบไหว้นะครับ ครับอันนี้ ครับรูปปั้นไหว้หลวงปู่หลวงปู่หมุนนะครับ ทิตตาชิโร่ ครับ เครื่องก็จะมีรูปใหญ่นะครับ รูปใหญ่หลวงปู่หมุน รองลงมาก็จะเป็น พระแก้วมรกตนะครับต่อมาก็เป็นพระสยามเทวาธิราช มันก็มีรูปปั้นหลวงปู่หมุนนะครับนี่ นี่ครับ รูปปั้นหลวงปู่หมุนนะครับ อย่างออกมาจากนี้ก็จะเป็น ครับอันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นเหมือน เฉพาะเครื่องหัวนะครับ ใบหน้าของหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นรูปปั้นเหมือนนะครับปั้นในเหมือนแท้ครับเลยยังวะ <laughs> นะครับผมก็กราบเคารพ นำการนมัสการกราบไหว้เพิ่นแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับเนี่ย หลวงปู่หมุน นะครับซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ที่คนเคารพกราบไหว้นะครับในบริเวณวัดก็ ร่มรื่นดีนะครับนี่ มีรูปปั้นนะครับไดโนเสาร์ รูปปั้นพญาเต่า นะครับ ครับนี่รูปปั้นพญาเต่า ครับก็มาด้านในก็กำลังสร้างนะครับ ครับนี่คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ คนเคารพกราบไหว้นะครับผู้เขา มานี่เขาแก้บนนะครับเขาก็เอา สูตรมาแก้บนนะครับพวกเขามาบนไว้เขาได้รับผลนะครับเขาก็มาแก้บนคือนะครับ เข้ามาทางในนี่ก็มี น้ำพุนะครับ อ่าน้ำพุ ด้านลมลื่นดีนะครับนี่เย็น ลมลื่นดีครับนะครับ ครับวันนี้วัดป่าหนองหล่มนะครับก็ มาด้านในก็สิเป็น อันนี้เป็นในอุโบสถนะครับ อุโบสถวัดหลวงปู่หมุน ครับด้านในก็สิเป็น มีพระประธานนะครับก็สิเป็น พระแก้วมรกตนะครับเป็นพระประธานในภายในอุโบสถนะครับ ก็มี พระนะครับพุทธรูปน้อยใหญ่เต็มนะครับอยู่ทางในนี่พระประธานนะครับ ทางเขา แล้วก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่หมุนอยู่สองด้านนะครับนี่ด้านหนึ่ง ทางเพกับแม่นนะครับนี่ รูปหล่อหลวงปู่หมุน ครับ ครับเสาอุโบสถนะครับนี่เบิ่ง แกะสลัก ครับเสาอุโบสถ แกะสลักนะครับนี่ เสาอุโบสถ วัดหลวงปู่หมุนนะครับมีทุกต้นเลยครับแกะสลักเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังพระประธานกับเป็นแกะสลักนะครับผนังแกะสลัก ใหม่นะครับวิจิตรการตาหลายนะครับ ครับมีทุกเสาเลยนะครับนี่เสานี่ก็คือกัน ครับแกะมีแกะสลัก ทุกต้นเลยครับแกะสลักนี่ วิจิตรการตาอีหลี แต่ละเสานะครับ นี่คืออุโบสถหลวงปู่หมุนนะครับวัดหลวงปู่หมุน วัดบ้านหนองหล่มครับ วัดบ้านหนองหล่ม อำเภอวัฒนานครครับจังหวัดสระแก้วนะครับเนี่ย ผู้ใด อยากมาส้มไหวหลวงปู่หมุนก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ ครับอันนี้คือเป็นอุโบสถนะครับวัด หนองบ้านหนองหล่มนะครับ วัดหลวงปู่หมุนนะครับ อ่านะครับ ร้านค้าเป็นร้านฝากบุญก่อนนะ ครับบริการตัวเอง ครับ วันนี้ผนังอุโบสถด้านนอกนะครับนี่ก็สิมีแกะสลักนะครับ เป็นการแกะสลัก มีการเกี่ยวเข่า การเฮ็ดหน้านะครับในแกะสลักด้านหลังนะครับ หาบกา นี่หาบกานะครับ เป็นจิตรการตายดีเนาะครับ เนี่ยเบิ่ง นี่มีการดำหน้านะครับ หาบกา ครับมีเด็กหน่อยแลนวาวเลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัวแลนวาวนะครับนี่ เออเป็นโบราณอีหลีนะครับ ทำหาเบิ่งยากนะครับมีหม่องเดียวนะครับจุดนี้คืออยู่วัดหนองหล่มนะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับผู้ใดอยากชม บารมีนะครับอยากไหว้หลวงปู่หมุนก็มากราบไหว้ได้นะครับด้านข้างก็มีนะครับนี่มีแกะสลักไว้เบิดทุกวัน ครับนี่เป็นประตูหน้าบันประตูนะครับบานบานหน้าต่างนะครับ ทั้งเทิงก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระอสุชินะครับอุ้ยโมแมนนะครับเป็นพระสังฆจายนะครับขออภัย พระสังกัจจาย นะครับ แกะสลักด้านนี้นะครับ แกะสลักด้านนี้ก็จะมีการทำมาหากินนะครับในการหว่านแห ครับเป็นการหว่านแหนี่ครับ การแกะสลักการหว่านแหการเลี้ยง ไว้กล้วยเลี้ยงนะครับ การปลูกผักปลูกมีนะครับหดผักนะครับนี่มีครับ ทั้งปีก็จะเป็นการดำหน้านะครับนี่ เป็นวิถีชีวิตของชนบทนะครับนี่ รูปถ่ายจะนี่นะครับ เป็นรูปภาพแกะสลักนะครับด้านนี้ก็ที่เป็นไปที่ลุ่มเลื่อนนะครับในทางเขานะครับ นี่ทางเขาถ้ำนะครับ ครับนี่เป็นทางเขาถ้ำยางเขาถ้ำนะครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบื้องด้านในนะครับว่ามีอย่างในด้านในนะครับเนี่ยครับ ปิดประตูนะครับ นี่เป็นประตูถ้ำนะครับ ด้านใน ด้านในนะครับที่เป็นฤาษีนะครับ หลายๆตนนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ อยู่นี่อยู่ในถ้ำนะครับ ครับเป็นฤาษี นะครับ หลายตน อยู่น้ำกันนะครับ นี่ก็เป็นฤาษีนะครับ อยู่ด้านในนี่นะครับ แต่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นชื่อหยังแน่นะครับถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มานะครับเด้อคอมเมนต์มาให้นี่ก็สิเป็น ฐานพญาเต่านะครับนี่มีน้ำไหลอ้อมหมดนะครับนี่พญาเต่านะครับน้ำไหลอ้อม ครับเป็นถ้ำพญาเต่านะครับ อยู่ด้านใน ครับ ผมจะพาเข้าไปนะครับ นี่ครับปากพญาเต่านะครับ ก็จะมีทางยางเข้าไปนะครับ ยางหลอดครับว่าหมดเคราะห์หมดโศกนะครับ ในหลอดพญาเต่านะครับ ครับเข้ามาด้านใน นะครับก็มืดนะครับนี่ มืดตึ๊บนะครับ กับก็มีพระพุทธรูปโบราณนะครับ อยู่ด้านในนี่มืดตึ๊บเลยครับนี่ ครับ ครับหลอดออกมานะครับ รอที่สองนะครับนี่
ใส่ใส่ใส่จักรอบ
ครับ หลอดปากนะครับ สะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกนะครับรอบที่สองนะครับนี่ เข้ามาด้านในเก่าแล้วครับนี่โอ้ยเย็นดีครับ มาทางใน นะครับ ขอให้ผู้ขาหมดทุกข์หมดโศกเด้อมีแต่ลำมีแต่รวยเด้อมีแต่โศกเด้ออนาคตข้างหน้า ครับหลอดครับก็มีนะครับ อันนี้ด้านข้างนี่ก็จะเป็นศิวลึงนะครับ นี่นี่ด้านข้างนี่นะครับศิวลึง ครับมีน้ำไหลอ้อมเต็มนะครับนี่ เต็มพญาเต่านะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นรอบที่สามนะครับ รอบที่สามนะครับนี่รอบสุดท้ายแล้วครับ
เรียนที่กำลังไป
ครับโอ้ เย็นดีครับเนาะครับขอให้ผู้ขาชีวิตของครับผู้ขาซุ่มเย็นจังสี่ละเด้อเข้ามาครับ ครับก็ สุดท้ายนะครับ อันนี้ ออกทางออกทางดากนะครับพญาเต่างอยนะครับพญาเต่านะครับนี่ ครับออกทางดากเพิ่นนะครับ ออกแล้วเป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่สามแล้วนะครับระฆังนะครับที่งามวิจิตรการตาอีหลีนะครับ ตอนนี้งามหลาย เห็นมาเบิ่งนะครับสิ่งแปลกอีหลีนะครับ เฮ็ดแปลกประตูก็ต่างแล้วนะครับนี่ ข้างในก็สิเป็นรูปนะครับ รูปสร้าง นี่ รูปสีดา ครับอันนี้ก็รูปห้อยพระพุทธบาทนะครับ
Always been this wrong or this
ด้านนี้ก็รูปใบโพธิ์นะครับ
But after some
หรือรูปอิหยังก็กับมองค่อยอันนี้คือกันนะครับ ผู้ใดถ้าผู้ใดฮู้นะครับก็ คอมเมนต์มาเด้อได้เด้อครับเด้อนี่นะครับ ผมก็ยินดีรับคอมเมนต์นะครับ ครับกันก็จะแม่นรูป ธรรมจักรนี่จังไดผมก็บ่ทราบกันนะครับ ครับจังใดก็ ครับสำหรับอ่ามาไหว้หลวงปู่หมุนมื้อนี้นะครับก็คงสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับ ครับตาพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ว่าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเด้อสำหรับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนสวัสดีครับ